ทะแดนเย้ ทัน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  ทันทัน แทน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่mobydick Channel ฮะกลับมาอีกแล้วสำหรับช่วงสุ่มกล่อง Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมจากเดิมเราจะสุ่มเป็นแบบซองเป็นแบบกล่องถูกต้องไหมฮะแต่ในรอบนี้รูปทรงจะเปลี่ยนไปเป็นรูปทรงวงกลมนั่นเองนะครับผมโดยจะเขียนว่า Skibidi Toilet นั่นเองผมไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่ผมซื้อมาถามว่าข้างในมันเป็นอะไรเขาบอกว่ามันคือพวงกุญแจ Skibidi Toilet แบบสุ่มครับซึ่งผมก็เหมาทั้งหมดที่ร้านเขามีซึ่งเขามีไม่เยอะนะเขามีแค่9ลูก9ซองเท่านั้นเองนะเป็นลูกแบบนี้นั่นเองฮะเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนแพ็กเกจเปลี่ยนแบบสุ่มกันดูบ้างว่ารูปแบบมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าจะมีความเหมือนของ Skibidi Toilet จักรวาลหลักมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับผม โอ้นี่อันนี้คือกล่องแรกลูกแรกนะครับทุกคนเฮ้ยเหมือนเขาว่าจะพันมาหลายชั้นอยู่เหมือนกันนะครับ และเราก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อย1ลูกนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันแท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 น แทนโอ้โหโอ้โหมาแล้วและตัวนั้นก็คือ เฮ้ยมีสติกเกอร์ด้วยทุกคน มีสติกเกอร์ของ G-Man ด้วยหลายคนเรียกว่า G เหลี่ยมและตัวนั้นก็คือ ทะแดนเย้ เฮ้ยผมได้ทางด้านของ Titan TV Man มาเลยทุกคนแล้วรูปทรงนี่เหมือนด้วยนะ เฮ้ย สวยมาดีมาดีคือเปิดตัวแรกมาดีมากอ่ะก็โฟกัสไหม น่าจะโฟกัสอยู่นะเฮ้ยเป็นพวงกุญแจทุกคนเอาไปห้อยกุญแจบ้านได้กุญแจรถได้นะครับผม ตัวแรกผ่านไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อตัวที่2มาแกะกันหน่อยแต่ว่าแพ็กเกจมันจะแกะยากนิดนึงนะทุกคน และ ลูกบอลสุ่มลูกที่2ของเราก็คือแทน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 โอ้ แกะไม่ออกเอาออกแล้วเดี๋ยวขอติ๊กเกอร์ก่อนติ๊กเกอร์เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงและตัวนั้นก็คือ ครับอะไรวะเฮ้ยเป็นทางด้านของ Lark TV Man ทุกคน นี่กล้องโฟกัสไม่เอ่ยไหนกล้องหากล้องก่อนโอเค เป็นทางด้านของ Lark TV Man 2ตัวแรกเราได้ทางด้านของกลุ่มทีวีมาทั้งคู่เลยเป็น Titan TV Man กับ Lark TV Man ครับทุกคน มาทุกคนและเราพร้อมที่จะเปิดลูกบอลสุ่ม Skibidi ลูกที่3แล้วและลูกนั้นก็คือ ชึบ ชึบเราจับตัวไปเลยนะเดี๋ยวติ๊กเกอร์ค่อยดูทีเดียวทัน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 แพรนใครวะ เฮ้ย อันนี้มันเป็นแคมราไหมรู้ speaker ดิ อันนี้เป็นเหมือนลำโพงนะทุกคน อันนี้ <laughs> ทำไมชุดผมมองว่าเหมือนเชฟยังไงเหมือนเชฟกระทะเหล็กยังไงก็ไม่รู้ทุกคนนะฮะเป็นเสื้อสีน้ำตาลนะแล้วก็เสื้อด้านในสีขาวนะครับผมส่วนตรงหัวเนี่ยจะเป็นสีออก grey สีเทาๆนิดนึงนะฮะแต่ก็คือ speaker man นะครับผมก็เหมือนอยู่นะฮะแล้วก็ตัวตุ๊กตาก็ดูนิ่มๆนะเป็นยางนิ่มๆนะครับผมผ่านไปแล้ว3ลูกครับผมเราไปดูกันต่อลูกที่4มาพร้อมแล้วลูกที่4และ กล่องสุ่มลูกที่4ได้แก่แทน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 เดี๋ยวติ๊กเกอร์ไปก่อน แทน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 เทรนฮะ อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะเฮ้ย มันคือแคมราแดกคูล่าหรือเปล่าทุกคนใส่ชุดผ้าคลุมเหมือนแดกคูล่าเลย นี่แต่ว่าเป็นเหล่า camera man นะครับผมรอบนี้ โดยรวมผมว่าน่ารักดีนะครับสำหรับตัวนี้ ผ่านไปแล้ว4ลูกยังเหลืออีก5ลูกนะครับผม ไปกันต่ออย่างเร็วรวด และลูกบอลสุ่ม Skibidi ลูกที่5ของเราก็พร้อมที่จะเปิดแล้วและตัวนั้นก็คือ ทันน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 ันทันทันเทรนเย้ นี่ต้องบอกว่า titan speaker man อ่ะเป็นตัวที่บอสตันชอบนะแล้วก็ผมก็ชอบด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนี่เอาไปห้อยพวงกุญแจให้น้องบอสตันได้นะครับผมเป็นไงทุกคนน่ารักไหมสำหรับตัวนี้ ผ่านไปแล้ว5ตัวด้วยกันนะครับไปแกะกันต่อกับลูกที่6มันจะแกะยากนิดนึงนะทุกคนคือมันพันมาหลายชั้นมากสงสัยจะกลัวคนแอบเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือกลัวคนแอบมองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมาแต่ที่แน่ลูกที่6ของเราเตรียมพร้อมแล้วและตัวนั้นก็ มาแล้วออกแล้วแทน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 เทรนโอ้ มันซ้ำอ่ะลา TV man ไม่นะ โอ้โหก็มันคือกล่องสุ่มนะมันก็ต้องแบบมีซ้ำบ้างแหละโอเคเราเปิดไปทั้งหมด6ลูกซ้ำไป1ก็โอเคอยู่นะรับได้อยู่ และลูกที่7ของเราก็คือ แทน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  แทนเฮ้ยเป็นพวก Skibidi Toilet ทุกคน มาริโออีกแล้วหรือนี่โอ้โหคือหน้าตาคือมีหนวดมีหนวดก็นึกถึงมาริโอแหละทุกคน ลูกที่8แล้วนะครับผมก็ถือว่าดีอยู่นะเพราะว่าเปิดมา 6-7 ลูกเนี่ยซ้ำไปแค่ลูกเดียวเอง ซ้ำไปแค่ตัวเดียวเองแล้วก็ตัวนั้นโมเดลมันก็ดูค่อนข้างจะเหมือนกับต้นฉบับด้วยนะครับเฮ้ย มาแล้วแทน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  แทนแทน แพร่ ก็ชอบแหละแต่ไม่ต้องมาซ้ำได้ปะล่ะ เนี่ยได้ซ้ำอีกแล้วทุกคนเพิ่งจะชมไปเมื่อกี้เองว่าไม่ค่อยได้ซ้ำนะไปมาได้ซ้ำเฉยเลยมาลูกบอลเกนกิลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายแล้วนี่ถ้าเกิดมี7ลูกนี่นึกว่าดักกันบอลเลยนะ แต่นี่มันมี9ลูกนะครับผม ทุกคนเรามาเปิด ลูกบอลสุ่ม Skibidi Toilet ลูกสุดท้ายกันนะครับ แกะกันแบบใจเย็นๆใจร่มๆใจล่มๆใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่ <laughs> มันเย็นตรงไหนนะต้มไก่โอเคมาลูกสุดท้ายแล้วทุกคนขอให้ไม่ซ้ำนะแล้วขอได้ อยากได้แบบ Titan Cameraman อ่ะมันจะได้แบบครบเซตไง และตัวนั้นก็คือ ชนะ เฮ้ย Speaker Man โอเคไอ้ไม่ใช่ Speaker Man ดิ Large Speaker Man ทุกคนนี่น่ารักอยู่โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยนะว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างครับตัวแรกก็จะเป็นทางด้านของ Large Speaker Man นี่ตัวที่2จะได้ซ้ำมานะครับผมนั่นก็คือ Titan Speaker Man อันนี้ร่างอัปเกรดไหมร่างธรรมดาเนอะไม่ใช่ร่างอัปเกรดเอ๊ะรู้ว่าร่างอัปเกรดไม่รู้เหมือนกันตัวที่3ก็คือ camera Man แดกคูล่านะครับผมเหมือนแดกคูล่ามากเลยนะครับผมตัวต่อไปนั่นก็คือ normal Speaker Man นี่ในชุดบาวสูตรนะครับผมและตัวต่อไปก็คือ นี่ Titan TV Man นะครับผมซึ่งผมว่าน่าจะเป็นร่างแรกหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะครับผมและตัวต่อไปที่ได้มาก็คือ Large TV Man นี่ได้มา2ตัวนะอันนี้คือซ้ำมานั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวของเหล่าชักโครกก็คือ ชักโครกมาริโอออออมาริโอออออไม่ใช่นะ โอเคนะครับผมอย่างน้อยก็ได้ทางด้านของตัวร้ายมาสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของสติกเกอร์หน่อยว่ามีสติกเกอร์ลายอะไรบ้างครับใบแรกทุกคนน่าจะได้เห็นกันไปแล้วครับก็คือทางด้านของ G-Man นั่นเองนะครับผมนี่เจ้า G-Man นะใบที่2นะครับผมจะเป็นทางด้านของ Titan Cameraman นี่เดี๋ยวให้ดูนี้ป่ะใบที่3ได้แก่ Normal Skibidi Toilet นะครับผมเอ้ยอันนี้หน้าตาหล่อว่ะอันนี้อะไรอะ Radar Man เหรอ ไม่คุ้นเลยทำไมหน้าตามันดูไม่คุ้นเลยแต่ว่าตรงหน้าจอเขาเป็นเหมือนแบบเรดาร์ยังไงก็ไม่รู้นะ ตัวต่อไปได้แก่นี่ทางด้านของ TV Man โดนเจาะหน้าแตกนั่นเองนะครับผมหลายคนน่าจะจำกันได้ ตัวต่อไปได้แก่ normal Speaker Man อีกแล้วนะครับผมตัวนี้ยิ้มยีฟันเหลืองเลยนะครับไปกันต่อตัวนี้เป็นทางด้านของ Helicopter Speaker Man นะครับผม และตัวต่อไปก็คือนี่ไข่วะ ไข่วะทุกคนเป็นเหมือนพวกแบบ collab หรือเปล่าเป็นเหมือนพวก Elite หรือเปล่าและตัวสุดท้ายก็คือ ใครวะเนี่ยไม่รู้จักเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดน้องๆรู้จักก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนั่นเองนะครับผมคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะฮะมาแกะกล่องสุ่มให้ทุกคนได้ดูฮะเพื่อนๆน้องๆมีความรู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยและวันนี้ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไปด้วยแล้ววันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ